แหนงหน่อไม้ไผ่ป่าอู้งามเนาะยายเนาะ
จ้า
อู้พี่แหนงเพิ่นค่ะ
อ่อนๆพอได้แกงอยู่จ้า
โอ้
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านมันอีสานสะออนเด้พาพี่พาน้องมาเลาะหาแหนงหน่อไม้เด้อจ้ะนี่ละจ้าเราเลาะไปนั้นสายๆนี่ละจ้ะก็หน่อไม้ไม้แน่บ่ไม้แน่เด้อจ้ะไม้เป็นบางกอจ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะ อ่า มาเลาะหาแหนงหน่อไม้เนาะค่ะ
จ้ะ
เห็นกอไผ่
นี่จ้ะหย่อนนี่หย่อน
เพิ่นเป็นตามีแหนงเนาะยายเนาะ
ป๊า ดเบิ่งหย่อนนี่
อุ้ย
นี่
ค่ะ
หยอดใหญ่ๆจ้า
โอ้หยอดใหญ่คัก
จ้ะนี่ไงอัน
มีอีกบ่
อันยังดิน
โอ้เพิ่นกำลังขึ้นตัวน่ะ
ก็ได้สิ
อืมจ้ะ
อ่อนๆ
ขี่รถเลาะเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ
จ้ะ
เห็นเพิ่นเป็นตาออกเป็นตามีเนาะ
จ้ะได้ลงมาเบิ่ง
ลงมาเบิ่งจ้ะ
แวะเบิ่ง
โอ้พอได้กินอยู่ยายเลาะๆไปเบิ่งจ้ะ
หางแหนงหน่อไม้จ้าอ่อนๆงามๆเด้อจ้ะนี่
แหนงหน่อไม้เนาะ คุณยายโอ้ข้างในงามเนาะ
จ้ะ
งามเนาะ
จ้ะ
แหนงหน่อไม้
แหนงหน่อไม้หน้าแล้งจ้า
พี่ยายแหนงนี่ยังไงพูนขึ้นไปพูน
อ่อนๆ จ้ะนี่ยาวใหญ่อวบๆจ้า
โอ้ข้างในพุ่นยายเอา
หน่อย
เอาบ่มีหูบ่มีมือบ่มีมือพุ่นน่ะ
ฮะ บ่ถนัด
บ่ถนัด
อ่ะนี่เอานะ
จ้ะ
จ้าอ่ะไปต่อโอ้นี่แน่นี่
ไส
นี่ดิ
นี่ข้างในนั่นบ่
นี่
อ๋อ
แน่หักสับ
เอาหยอดไปไสล่ะบัด
หยอดเสียไปต่อเฮา
หลุดไปไสน้อ
หยอดรถลงข้างนะ
เอ้าหลุดลงอีกล่ะ
ได้หรอ
นั่นเด้ <laughs> จ้ะโอ้ตัวนี้เพิ่นขึ้นเขียวหมดแล้วเนาะอยู่เลาะน้ำค่ะเพิ่นเลยขึ้นไว แหนงหน่อไม้ไผ่ป่าจ้ะ อยู่รอริมมูลเนาะค่ะ นี่เรือเพิ่นมาจอด โอ้ ริมมูลเลาะแม่น้ำมูล อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษ ออกไปพุ่น ยายลงไปเอา โอ้หลายแหนงอยู่บ่ยาย
จ้ะ แหนงหน่อไม้ ข้างน้ำ มีหัวน้ำน้ำเด้อพี่น้องเอ้ย อยู่ในน้ำ แหนงใหญ่
บู๊ยแหนงพุ่น
เห็นบ่
เห็น
นี่
หนูกำลังเห็นตอนยายบอกนี่ล่ะ นี่กับตัวนี้สิเอาได้บ่
เดี๋ยวจะสิเอาลองมา ใส่ระวังหันที่แมง
อืม โอ้แหนงนั่น
อู้ยทางในก็มี ปุ่นเอาเสียมาสาวบ่ เสียมา
เดี๋ยวแป๊บนึง
นั่นน่ะ
เตรียมสับจ้ะ
อย่าขาวด้วย
อืม
ไงเขาได้
<laughs> ฝุ่น
ปุ่นได้ไงเขาได้ เสียมกับสันๆถึงมาเนาะ
ถึงบ่ล่ะ
โอ้ยอยู่ในไหน
โอ้ งามจ้ะ <laughs> นั่นอีกยอดหนึ่ง สีน้ำตาล
นอนนี่ ทำไมมาออกอยู่รอเรือบ่
แม่น <laughs> มันจอเรือนี่ค่ะ
จอดเรือคนนี้ทำไมออกอยู่ ลง
เลาะริมมูล
มีน้ำพร้อมเหรอ
อืม
อืม
ตัวนี้ แหนงยาว
อืม
อืมหักแล้ว
ใช่หรอบ่
พี่
โต๊ะคนหรอบ่
พี่ พูนบ่ต้องหักยากเลย
<laughs> ไป
<laughs> ออกมาบัด
โอ้ยได้หลายหยอดอยู่ก่อน
เออมีแต่ยอดงามๆจ้ะ
แต่ว่าเอาแบบยากเด้อพี่น้องเอ้ย
แม่น
แบบทุลักทุเล นี่
มีแต่ยอดงามๆโอ้แหนงหน่อไม้
แหนงหน่อไม้ใหญ่ๆหน่อไม้ไฟป่าเด้อพี่น้อง
หน่อไม้ไผ่ป่าหน่อไม้ไผ่น้ำจ้ะ
ปลาแท้ เต็มหมุนเอา นี่
อืม <laughs> ไป เบิ่งกล้องไหมมีบ่ ตอนนี้จ้ะ โอ้ หุ่นข้างในยายโอ้ หนูกัดเพิ่นบ่เนาะ
เป็นห่างๆพอได้แกงอยู่เด้นี่
เนาะ
แม่นนี่
ใส่ใส่หมองได้อีก จ้ะ
ย้อนก็ได้
เอา มีแนวกัด
แนวแหนเพิ่น
อืม
หน่อไม้หน้าแล้งก็จั่งซี้ละฝนบ่ทันตกมา
พอได้กินแหนงเพิ่นเนาะ
ขึ้นไป แม่นเป็นยาว นี่ เป็นขึ้นไปบางอย่างสูง
ได้บ่ จ้ะ
เอาขอไปแกงด้วยจ้ะ ไปเอา เลาะหมองไหม
เอาเบิ่งหมากบัวค่ะสิมีบ่เนาะยายเนาะ โอ้ยน้ำคือหลายแท้
น้ำไหลน้ำไหล
โอ้ปีนี้ บ่เห็น อุ้ยหม่องเคยมาเอาบัว บ่ขึ้นเลยเนาะยายเนาะ
จ้ะ
นี่
มีแต่น้ำ
โอ้น้ำหลายข้ามไปบ่ได้ดอกยาย
มีแต่น้ำมีแต่น้ำไปไม่ได้ไปหาไปทางไหน
พู้น ป่าหน่อไม้ต้องข้ามไปเข้าไปทางในพุ่นเนาะ บ่มีดอกข้ามไปบ่ได้ดอกนี่ ไปทางใหม่ โอ้ ป่าบัวปีกายโอ้ยบักหลายหนึ่งเนาะ
เก็บหมาจังว่าที่นี่บ่มี
เก็บหมากจนว่าได้เป็นสอบปีนี้ อิหยังก็แห้งแล้งเนาะยายเนาะ
จับจับเฮาไปหาหมองไว้
ไป รอไปทางใหม่ค่ะ
จ้าไปรอหาแหนงหน่อไม้กะหมานพอได้แกงอยู่พี่น้อง นี่ล่ะเราไปตามหอยตามน้อง ไปเรื่อยๆหน้าแล้งก็ได้ซ้ำนี่ล่ะจ้า
ถือว่าก็ได้หลายเติบอยู่เนาะยายเนาะ
จ้าหายากแน่ค่ะ
หน่อไม้ ปีนี้ก็แล้งก็แห้งแห้งเนาะจ้ะ
จ้ะ
ถือว่าหมานอยู่ค่ะ
ไม้ไฟป่า
หน่อไม้ไผ่ป่า แหนงเพิ่นค่ะ แหนงเพิ่นเนาะ
จ้ะตอนนี้ใหญ่ดีค่ะ
เลาะไปเรื่อยๆค่ะ นี่อุ้ยงามเนาะ
จ้า
คลิปนี้ก็ได้ลาไปก่อนเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ ติดตามเป็นกำลังใจช่องอีสานสะออนเดย์เด้อค่ะขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเนาะค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หายากค่ะ <laughs> แห้งแล้งฝนก็บ่มาเนาะ
นี่ก็หวยว่าสิงมหอยพี่น้องเอ้ยสิมีบ่นี่
แม่นค่ะ
ลองหางมหอย
ยาย เดี๋ยวยายสิลองลงลงไปเบิ่งอยู่ เทิงหอยขัวเทิงหอยงมล่ะค่ะสิมีบ่ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ
จ้า